ดูดไขมันสาวหุ่น <laughs> เดี๋ยวจะเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาใหม่ ดูดไขมันสาวหุ่นแอปเปิลที่ TheYoung Clinic
I'm like, whoa, like, whoa. Bring that thing over here. I got a fifty dollar bill I'm tryna stick in your rear. She like, whoa, like, whoa. It kinda tickles in there. I'm feeling tipsy.
สวัสดีครับ ผมหมอแมนนายแพทย์ชัยภักดิ์ สิทธิเนตรสกุลศัลยแพทย์ตกแต่งเฉพาะทางครับ วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังหัตถการที่ผมทำบ่อยมากๆ ก็คือการดูดไขมันสาวๆที่มีรูปร่างเป็นทรงแอปเปิลครับ รูปร่างแอปเปิลเป็นยังไงแอปเปิลก็จะเป็นกลมๆใช่ไหมครับที่มีด้านบนใหญ่กว่าด้านล่าง ถ้าเปรียบเป็นหุ่นของคนก็คือสาวที่มีช่วงบนใหญ่ ช่วงล่างมีขนาดเล็กสาวๆที่มีหุ่นอย่างนี้ก็จะมีปัญหาไขมันสะสมเยอะ ในบริเวณต้นแขน หัวไหล่หน้าท้อง เอว ในส่วนของช่วงล่างต้นขาเนี่ยเขาถือว่าค่อนข้างโอเค ไม่ได้มีไขมันสะสมเยอะ พูดง่ายๆก็คือหนักช่วงบนนั่นเองครับ จากสถิติที่ผมทำเคสมามากนะครับก็พบว่าหญิงไทยเนี่ยมีปัญหาอย่างนี้มากๆเลย เกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของคนไข้ที่เจอเลยครับ ซึ่งที่น่าหนักใจก็คือ เนื่องจากปัญหาเหล่านี้มันเป็นปัญหาจากพันธุกรรม มันไม่สามารถลดได้เอง จะคุมอาหารหรือออกกำลังกายเท่าไหร่ หรือให้ผอมลงขนาดไหน ช่วงบนก็ยังคงดูใหญ่ ไม่สมส่วนกับช่วงล่างอยู่ดี ปัญหาที่ตามมาก็คือหาชุดสวยๆลำบากครับ เพราะว่าถ้าหาชุดที่พอดีตัวด้านบน ด้านล่างอย่างช่วงสะโพกเนี่ยก็จะหลวมทำให้ใส่ชุดแล้วไม่สวยเท่าที่ควรครับ ซึ่งไม่ต้องกังวลไปนะครับ เพราะสมัยนี้เรามีเทคโนโลยีมากมายในการทำศัลยกรรมดูดไขมัน เพื่อปรับรูปร่างส่วนบนของเราให้ลีนสวยเข้ารูป ซึ่งหลักการการดูดไขมันของที่จะยังนะครับ เราจะทำการเหลาปรับทรงให้เหมาะในเคสต่อเคส ก็คือการดูดไขมันส่วนเกินให้สมส่วนรับกับส่วนที่เหลือของร่างกาย จาก feedback ของคนไข้นอกจากจะมีความมั่นใจมากขึ้นแล้ว ที่ฟินที่สุดก็คือสามารถลดไซส์เสื้อ สามารถใส่แขนกุดเอวลอย โชว์ได้อย่างมั่นใจ ซึ่งตอนนี้ทาง The Young ก็มีแพ็กเกจดูดไขมันสาวหุ่นแอปเปิลอยู่นะครับ ถ้าใครสนใจสามารถทักเข้ามาปรึกษาหมอได้นะครับแล้วพบกันครับ ถ้าเรื่องดูดไขมันต้อง The Young Clinic
Head to toe, I'm dripping in style. I'm fly. With a million dollars.